ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม New Smartphone Update วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันมาก และกำลังเป็นกระแสแรงในกลุ่มคนที่ชอบมือถือคุ้มค่า นั่นก็คือ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Hot เจ็ดสิบ Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแรง ดีไซน์สวย และฟีเจอร์จัดเต็มในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย คลิปนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักมือถือรุ่นนี้แบบละเอียด ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบประสบการณ์ใช้งานจริงไปจนถึงจุดเด่นที่ทำให้ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max กลายเป็นมือถือที่น่าสนใจมากในปีนี้ ถ้าเรามองจากดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่รู้สึกได้ทันทีคือ Infinix ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตัวเครื่องมาก ตัวเครื่องมีเส้นสายที่ดูทันสมัย ฝาหลังมีการเล่นแสงและพื้นผิวที่ดูพรีเมียมเกินราคา จับแล้วให้ความรู้สึกแน่นไม่ก๊องแก๊งสีสันที่ให้มาดูโดดเด่นเหมาะทั้งกับวัยรุ่นและวัยทำงาน ตัวเครื่องบางเบาพกพาง่ายใส่กระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าเสื้อก็ไม่รู้สึกเทอะทะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะมือถือจอใหญ่แต่ยังถือใช้งานด้วยมือเดียวได้สบาย หน้าจอของ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญหน้าจอขนาดใหญ่ให้พื้นที่การใช้งานเต็มตาเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโอ ดูหนังเล่นโซเชียลหรือเล่นเกมความละเอียดคมชัดสีสันสดใสมุมมองกว้างใช้งานกลางแจ้งได้ดีการเลื่อนหน้าจอลื่นไหลทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันรู้สึก smooth ไม่ว่าจะเลื่อนฟีดดู TikTok หรือสลับแอปไปมาก็ทำได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุด ในด้านประสิทธิภาพ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้ใช้ทั่วไปได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดีย การดู YouTube การเรียนออนไลน์ หรือการทำงานผ่านมือถือตัวเครื่องสามารถจัดการทุกอย่างได้ดี การเปิดหลายแอปพร้อมกันยังคงทำได้อย่างราบรื่น เหมาะกับคนที่ต้องการมือถือเครื่องเดียวจบ ใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความช้า สำหรับสายเกม Infinix รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากเพราะสามารถเล่นเกมยอดนิยมในปัจจุบันได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว MOBA หรือเกมยิงตัวเครื่องสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดี เล่นต่อเนื่องได้นานโดยที่เครื่องไม่ร้อนจนเกินไป เสียงจากลำโพงดังชัดช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมและดูวิดีโอ ทำให้ประสบการณ์โดยรวมดีเกินคาดสำหรับมือถือในระดับราคานี้ กล้องของ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจ กล้องถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เหมาะกับการถ่ายภาพในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิวถ่ายอาหาร หรือถ่ายรูปลงโซเชียลโทนสีที่ได้ดูเป็นธรรมชาติรายละเอียดคมชัดกล้องหน้าก็ตอบโจทย์สายเซลฟี่ถ่ายออกมาแล้วดูสดใสเหมาะกับการวิดีโอคอลหรือถ่ายคลิปสั้นลงแพลตฟอร์มต่างๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือแบตเตอรี่ Infinix ขึ้นชื่อเรื่องแบตอึดและในรุ่น Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max ก็ยังคงรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ได้อย่างดี แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันไม่ว่าจะใช้ดูวิดีโอเล่นเกม หรือใช้งานทั่วไปก็ไม่ต้องพก power bank ให้วุ่นวาย เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องออกไปข้างนอกทั้งวัน หรือคนที่ไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆ ระบบชาร์จที่ให้มาก็ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น สามารถชาร์จแบตได้รวดเร็วช่วยประหยัดเวลาในชีวิตจริงแค่ชาร์จช่วงสั้นๆ ก็สามารถใช้งานต่อได้อีกหลายชั่วโมง ตรงนี้ถือเป็นข้อดีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วและคล่องตัว ในด้านซอฟต์แวร์ Infinix ได้ปรับแต่งระบบให้ใช้งานง่ายเมนูไม่ซับซ้อนเหมาะกับผู้ใช้ทุกระดับตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงคนที่ใช้งานมือถือเป็นประจำ มีฟีเจอร์เสริมที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น เช่นโหมดประหยัดพลังงานโหมดเล่นเกม หรือฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ช่วยให้ข้อมูลส่วนตัวของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max น่าสนใจมาก ๆ คือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปเราได้ทั้งดีไซน์ที่ดูพรีเมียม หน้าจอใหญ่ประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง แบตเตอรี่ที่อึดและกล้องที่ใช้งานได้ดีครบจบในเครื่องเดียวเหมาะมากสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน หรือใครก็ตามที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ในงบประมาณที่ไม่สูงเกินไป ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์เล่นโซเชียลถ่ายรูป และต้องการมือถือที่ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบต Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Pro Max ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro และ Infinix Hot เจ็ดสิบ Pro Max สมาร์ทโฟนที่รวมความคุ้มค่าดีไซน์และประสบการณ์การใช้งานไว้ด้วยกัน ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกมือถือรุ่นใหม่ และอยากได้เครื่องที่ใช้งานได้ครบในราคาที่จับต้องได้ รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ แบบละเอียดแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ